สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.3 ทุกคน วันนี้พบกับครูประสิทธิ์ชัยศิรินะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อ คือภาวะที่ระดับราคาของสินค้าและบริการโดยทั่วไปในประเทศสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในเชิงของมูลค่าของเงินกลับลดต่ำลง หมายถึงเงินเฟ้อเท่ากับอุปสงค์รวมมากกว่าอุปทานรวม ราคาของสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่รายได้ที่แท้จริงของประชาชนกลับลดต่ำลง นักเรียนดูภาพเปรียบเทียบนะครับ เงินเฟ้อทำให้ของแพงขึ้นยังไง อันนี้เปรียบเทียบราคาก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากพ.ศ. 2530 ราคา 10 บาท 2560 ขึ้นเป็นถ้วยละ 40 บาท 2590 นักเรียนลองคิดดูครับ อาจจะขึ้นเป็นถ้วยละ 100 บาทก็ได้ อันนี้คือ ความสำคัญหรือเป็นภาพรวมของเงินเฟ้อนะครับ สาเหตุของเงินเฟ้อ สาเหตุที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อมี 2 ประการ 1. ภาวะเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ ก็คือความต้องการสินค้าและบริการของประชาชนเพิ่มขึ้นมากกว่าปริมาณการผลิตสินค้าและบริการ 2. ภาวะเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงผลักดันทางด้านอุปทาน ต้นทุนในการผลิตสินค้าของผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการสูงขึ้นทำให้ระดับราคาสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามไปด้วยนะครับ ผลกระทบของการเกิดภาวะเงินเฟ้อมีดังนี้ 1. ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปสูงขึ้น 2. ต้นทุนการผลิตสินค้าสูงขึ้น 3. ค่าของเงินลดลง ก็คือจำนวนสินค้าเท่าเดิมแต่ต้องใช้เงินซื้อมากขึ้นเพื่อซื้อสินค้านั้นๆนะครับ 4. อำนาจซื้อลดลง ก็คือจำนวนเงินเท่าเดิมแต่ซื้อสินค้าได้น้อยลง 5. ความต้องการถือเงินลดลง เพราะค่าของเงินลดลงเรื่อยๆ แต่จะกักตุนสินค้าไว้มากขึ้น 6. ค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของประชาชนเพิ่มสูงขึ้น 8. รายได้ที่แท้จริงลดลง 9. การกระจายรายได้ไม่เท่าเทียมกันเพิ่มขึ้น 10. ราคาสินค้าส่งออกสูงขึ้น 11. มูลค่าการส่งออกลดลง 12. ความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจในประเทศลดลง 13. ประเทศมีแนวโน้มที่จะขาดดุลทางการค้า ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากเงินเฟ้อ 1. ผู้ผลิตผู้ประกอบการ 2. พ่อค้าแม่ค้า 3. นักธุรกิจเจ้าของกิจการต่างๆ 4. ลูกหนี้ 5. ผู้เช่า ผู้เช่าบ้าน เช่าที่ดิน 6. ผู้เก็งกำไร ผู้ถือหุ้น ส่วนผู้ที่เสียประโยชน์จากเงินเฟ้อ 1. ผู้มีรายได้ประจำ 2. กรรมกร ลูกจ้างรายวัน 3. ข้าราชการ 4. เจ้าหนี้ 5. ผู้ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ระยะยาว 6. ผู้ถือเงินสด ผู้ที่มีรายได้จากดอกเบี้ยเงินฝากประจำ แนวทางแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อมีดังนี้ 1. การใช้มาตรการของนโยบายทางการเงิน ก็คือการลดปริมาณเงินในระบบ 1.1 เพิ่มอัตราดอกเบี้ย อัตราเงินสดสำรอง 1.2 ขายพันธบัตรรัฐบาล 1.3 ลดการปล่อยสินเชื่อ การขยายเครดิตของธนาคาร 1.4 ควบคุมเงินนอกระบบ การปล่อยเงินกู้ของธนาคาร 1.5 ควบคุมการใช้ บัตรเครดิต การซื้อขายสินค้าเงินผ่อน ข้อ 2 การใช้มาตรการของนโยบายทางการคลัง ก็คือการลดค่าใช้จ่าย ของภาครัฐนะครับ 2.1 เพิ่มอัตราภาษี 2.2 ใช้งบประมาณแบบเกินดุล สำหรับวันนี้ เรื่องเงินเฟ้อก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ